สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสาม เรื่องของเล่นของใช้ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจำแนกและการจัดกลุ่มของเล่นของใช้ตามรูปทรงเรขาคณิต เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าของสิ่งใดเป็นของเล่นและของสิ่งใดเป็นของใช้ และในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆจำแนกและจัดกลุ่มของเล่นของใช้ตามรูปทรงเรขาคณิตค่ะเด็กๆรู้จักรูปทรงเรขาคณิตหรือยังคะ เรามาดูที่รูปแรกกันค่ะ รูปทรงสามเหลี่ยม เด็กๆเห็นภาพของเล่นของใช้นี้ใช่ไหมคะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าของเล่นของใช้ชิ้นใดบ้างที่มีรูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ มาดูกันค่ะว่าเด็กๆทายถูกหรือเปล่า รูปแรกค่ะ ใช่แล้วค่ะ ห่วงไม้เรียงลำดับค่ะ ต่อไปรูบิกรูปสามเหลี่ยมค่ะ และสุดท้ายกรรไกรค่ะรูปทรงเรขาคณิตรูปต่อไปคือรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ เด็กๆลองทายกันดูสิคะว่าของเล่นของใช้ชิ้นใดบ้างที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ใช่แล้วค่ะ รูปแรกค่ะ ตู้เย็นค่ะ เขียงค่ะ และหมอนค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆและรูปทรงเรขาคณิตรูปสุดท้ายคือรูปวงกลมค่ะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าของเล่นของใช้ชิ้นใดบ้างที่มีรูปวงกลมค่ะ มาดูกันค่ะว่าเด็กๆทายถูกกันหรือเปล่า ดูที่รูปแรกกันค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ จานข้าวค่ะ ต่อไปลูกบอลค่ะ โยโย่ค่ะ และกระจกค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ถูกทุกข้อเลย คุณครูให้สิบดาวเลยค่ะและคุณครูก็มีเพลงน่ารักน่ารักจากพี่กุ๋งกิ่งมาให้ฟังกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
เล่นกันเล่นกันดีๆต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกันเมื่อเลิกเล่นพลันช่วยกันเก็บเอ่ยเล่นกันเล่นกันดีๆต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกันเมื่อเลิก เล่นพลันช่วยกันเก็บเอ่ย
เพลงที่จบไปแล้วนั้นมีชื่อเพลงว่าเล่นแล้วเก็บค่ะ เนื้อหาของเพลงสอนให้เด็กๆรู้จักเล่นกันดีๆ แล้วเมื่อเล่นเสร็จก็ต้องช่วยกันเก็บด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ต่อไป สวัสดีค่ะ